โอเคต่อไปไปดูข่าวอะไรอีกอะวันนี้อ่ะไปดูข่าวอ่ะวันนี้นะคะวันนี้นะคะ อดีตนายกรัฐมนตรีที่สวยที่สุดในโลกของเรานะคะวันนี้ท่านก็ออกโรงนะคะวันนี้ท่านก็ออกโรงนะคะเพราะว่าทำไมต้องออกโรงเพราะว่าไม่ออกไม่ได้นะคะนอกจากว่าตัวเองจะโดนยึด สามหมื่นหกพัน ล้านแล้วเนี่ยนะคะโดนเรียกเก็บทางฝ่ายทางปกครองอยู่เนี่ยนะคะตอนนี้อดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพี่ชายนะคะนายกรัฐมนตรีที่นะคะ นะคะบรรดามวลมหาสมาชิกพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยต่างๆเนี่ยนะคะรู้สึกรักใคร่กลมเกลียวกันมากนี่นะคะ ก็จะโดนยึดอีกนะคะไม่ใช่โดนยึดหรอกจะต้องไปจ่ายภาษีอีก หมื่นหกพัน ล้านเพราะฉะนั้นโอ้โหหมดตูดเลยมึง <laughs> หมดตูดเลยเนี่ย โอ๊ยตายแล้วจะไม่เหลือให้ดำรงชีพเลยเหรอเนี่ย สรุปเลยนะคะวันนี้ยิ่งลักษณ์ก็ออกโรงนะคะวันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะพี่สาวของมัลลิกานะคะแมงอีเหงียงของเรานะคะวันนี้ท่านก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการทำ แบนเนอร์นะคะขึ้น Facebook หลาเลยนะคะซึ่งสง่างามมากนะคะ Facebook ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นวันนี้สง่างามมากนะคะสง่างามมากนะคะความสง่างามนั้นท่านก็ได้เขียนนะคะทั้งหมดนี้นะคะท่านผู้เขียนว่าไม่อยากจะให้ได้ยินคำว่าอภินิหารทางกฎหมายเกิดขึ้น อยากจะเห็นการใช้กฎหมายด้วยความสุจริตและเป็นธรรม จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอฟังอีกครั้งหนึ่งไม่อยากจะได้ยินคำว่าอภินิหารทางกฎหมายเกิดขึ้นคืออยากจะเห็นการใช้กฎหมายด้วยความสุจริตและเป็นธรรมซึ่งวันนี้ก็เป็นสิ่งที่แมงอีเหงียงของเราหรือว่าคุณนายกยิ่งลักษณ์นะคะนายกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นนะคะได้กล่าวนะคะเธอไม่ได้เขียนตำแหน่งไว้เธอเขียนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะได้กล่าวไว้ว่าอยากจะเห็นความอยากจะเห็นการใช้กฎหมายนะคะด้วยความสุจริตและเป็นธรรมนะคะซึ่งแกก็ได้บอกถามว่าคุณคุณยิ่งลักษณ์ เขียนประโยคนี้เพื่อบอกใครเพื่อบอกนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อบอกนายกรัฐมนตรีนะคะแกก็พยายามจะบอกนายกรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าสิ่งที่แกคิดเนี่ยแกคิดมาเสมอเลยว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความสุจริตไม่มีความยุติธรรมนะคะเป็นคนที่สองมาตรฐานเป็นคนที่นะคะไม่ได้ดูเลยนะคะว่าเอ่อควรจะใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมายไม่ใช่ไม่ใช่ใช้กฎหมู่ตามอำเภอใจนะคะแล้วก็ควรที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายไม่ใช่ว่าพอกระบวนการกฎหมายศาลเขาจะตัดสินอะไรต่างๆก็เอาม็อบไปกดดันศาลเอาม็อบไปกดดันศาลอย่างนั้นนะคะแล้วก็เอาดอกกุหลาบไปกดดันหน้าศาลอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็วันดีคืนดีเวลามีมวลสมัคร พวกพรรคพวกอะไรต่างๆขึ้นศาลแล้วก็ปรากฏว่าก็มีระบงระเบิดอะไรปิงปองบ้างระเบิดอะไรนู่นระเบิดนั่นไปลงที่หน้าศาลตุ่มไปตุ่มไปคือตลอดเวลาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นั้นเนี่ยนะคะยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยยืนยันเลยว่านะคะไม่อยากให้เกิดอภินิหารอะไรทางกฎหมายนะคะควรที่จะให้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุจริตและยุติธรรมอยากเห็นความยุติธรรมและเป็นธรรมอย่างยิ่งขอกราบเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรีคือทั้งหมดนะเนี่ยหมายถึงกราบเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรีอะไรคะ เออกลับเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะคะ เอาเหรออ๋อคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะกับ ห้าสิบหก ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคจบ ทั้งหมดที่พูดมานั้นนะคะคุณยิ่งลักษณ์ฝากไปถึงนายกเมื่อปี ห้าสี่ นะคะจนกระทั่งถึงปี ห้าหก นะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายกประยุทธ์ในปี ห้าเจ็ด นี้นะคะอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะ เข้าใจตรงกันด้วย คืออันนี้เป็นสิ่งเดียวที่ดิฉันเห็นด้วยนะคะกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ฝากไปถึงนายกในสิ่งที่มันเป็นจริง แต่ว่านายกปีห้าสี่นะห้าสี่ห้าห้าห้าหก อะไร